สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะวันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานี 14 มิถุนายน กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์ครับนี่ครับนี่ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ 2,299 บาท ไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กงานสีโจตันเนี่ยครับนี่ก็เตรียม packing ส่งลูกค้านะครับนี่ สดๆทุกวันเลยนะครับนี่นะครับ สดๆเตรียม packing ส่งนะครับ นี่ครับที่สวยครับเนี่ยดูงานสีโจตันนะครับขอบเหล็กตะแกรงเหล็กไม่อัตราภูเขา 20 มิล นี่ก็ท่านละ 16ใบท่านหนึ่ง16 ท่านหนึ่ง8นะครับนี่กำลังเตรียมครับงาน packing หรือว่า BV 18 นิ้วนี่หรือว่าชอบเป็น BV 18 นิ้วก็เตรียมส่งมอบลูกค้านะ BV 18 นิ้ว อุปกรณ์ชุดตู้อุปกรณ์ต่างๆนะครับวันนี้ เตรียมเดินทางส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับ นี่นะครับ BV 18 นิ้วอยู่ที่เฉลี่ย BV 18 นิ้ว ถ้าสั่ง 4 ใบตกใบละ 2,199 บาทเท่านั้นนะ มี BV สั่ง 4 ใบนะครับนี่ ตกใบละ 2,199 บาทเท่านั้น ถ้าสั่ง 4 ใบ ถ้าสั่ง 1 ใบก็ 2,500 2 ใบก็ 2,599 แต่ถ้าสั่ง 4 ใบโอ้2,699 ถ้าสั่ง 4 ใบ แต่ถ้าสั่ง 1 ใบ 2,699 2 ใบก็ 2,699 แต่ถ้าสั่งแพ็กเกจ1 2 ถ้าสั่ง 4 ใบก็ตกใบละ 2,199ด้วยโอ้โห BV 18 นิ้วกว้าง 58 ลึก 80 สูง 80 เทอร์โบ 18 นิ้วกว้าง 60 เซนติเมตร กว้าง 60 เซนติเมตร สูง 80 ลึก 73 นะครับนี่เทอร์โบ 18 นิ้ว เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูแผนกงานตู้ครับวันนี้เราเขากำลังเร่งงานตู้ส่งลูกค้านะครับ ทั้ง 18 นิ้วแล้วก็ 21 นิ้วงาน top นะครับ นี่นะครับนี่สดๆอีกหนึ่งวันนี้ก็เตรียม packing ครับนี่ส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามา อุปกรณ์ชุดตู้อุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ครับ เนี่ยเด็ดๆอีกหนึ่งวันนะครับ นี่นะครับเทอร์โบ 18 นิ้ว กำลังเตรียม packing เตรียมส่งมอบลูกค้านะครับ ท่านที่กำลังมองหาตู้อยู่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกัน แล้วก็สอบถามตามโปรโมชั่นวันแฟร์โปรโมชั่นราคานี้นะครับ วันที่ 5 ถึง 15 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ 5 ถึง 15 มิถุนายนนี้เท่านั้นที่จะได้ในราคา 2,299 บาทสำหรับเทอร์โบ 18 นิ้วไม่อัตราภูเขาขอบเป็นตะแกรงเหล็ก งานสีโจตันที่สวยนะครับ ในราคานี้ส่วน BB 18 นิ้วก็แพ็กเกจ4ใบ นะแพ็กเกจโปรโมชั่น 4 ใบก็ในราคาที่ นะครับแพ็กเกจโปรโมชั่น4ใบราคาที่ 2,000นะครับ2,199 บาท แต่ต้องสั่ง 4 ใบครับแพ็กเกจ4ใบ2,199 บาทนะครับ สำหรับตู้ เทอร์โบแล้วก็ BV ก็จะตกใบละ 2,199 บาท ต้องสั่ง 4 ใบนะครับ จะได้ราคานี้ นี่ครับนี่สวยๆครับหรือว่าชอบเป็น TD 1 12 นิ้วก็นี่ครับราคาโปรโมชั่นตู้พร้อมดอก 199 บาทส่งฟรีนะครับ ค่าส่งก็ตกไปละเกือบ350 บาทนะครับค่าส่งนะครับ เดี๋ยวนี้เราส่งฟรีโอ้โหคุ้มค่าอีกแล้วครับส่งฟรี ครับส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับนี่ทีดี1 12 นิ้ว นี่ครับ 3,199 บาทพร้อมดอกนะนี่ก็เตรียม packing ส่งครับนี่ครับนี่ลูกค้าสั่งจองเยอะมากครับนี่ครับ อ่ะ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับบรรยากาศวันนี้วันที่ 14 มิถุนายน ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับ นี่ก็เตรียม packing ครับนี่ จะเอาขึ้นมาตรงนี้ไหมเคลียร์ตรงนี้ไหม ขึ้นมานี่ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ ชิดนี้ได้เนาะ เดี๋ยวเคลียร์กันจะเคลียร์ ประตูจะมาอีกตัวนี้ เอานี้ออกมา3ใบแล้วก็เอานี้ขึ้น ตรงนี้ก็ได้ ขึ้น3ชั้นชั้นละ4 62ชั้นละ3 1 2 3 4 5 6 4 4 8 9 10 11 12พอดี3ชั้น แถว4ใบ ขอบคุณทุกการติดตามครับเอาเรื่องนี้ครับเรื่องนี้ขึ้นไปนิดนึง นี่นะครับ บรรยากาศอัปเดตวันนี้ที่อุบลราชธานีครับนี่เทอร์โบ18 นิ้วครับ นี่ครับงานสีโจตันที่สวยนะครับอุปกรณ์ชุดตู้อุบลต่างก็เตรียม packing ส่งลูกค้าขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ